ออกมาเป็น prop นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL นะครับ วันนี้ก็อยากคุยถึงเรื่องเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ ว่าด้วยเรื่องเจ้าหญิงดิสนีย์ยุ้ยว่า หลาย character หลายมุมมองมันก็ทำให้เรารู้สึกชอบมากเลยนะครับผม เราก็จะคุ้นชินกับแอเรียล Little Mermaid มู่หลานเบลนะฮะ Beauty and the Beast ออโรราเนาะแต่จะมีเจ้าหญิงดิสนีย์บางคนที่เขาไม่ได้ดูเจ้าหญิงเจ้าหญิงขนาดนั้นอะไม่ได้ดูแบบ <laughs> สโนไวท์อะไรเงี้ยแบบเขาจะดูเป็นแบบเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่เราโอ้ประทับใจจังเลย แต่ไม่ได้ดูเป็นเจ้าหญิงเลย เหมือนเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นอกกระแสเนาะ <laughs> ถ้าคนที่เขาไม่ได้แบบดูทุกเรื่องจริงๆเขาจะอยู่ในเรื่องด้วยหรอ จริงหรออะไรอย่างนี้เลยนะ เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ผิวสีอะ เทน่าอย่างเงี้ย ยุว่าหลายๆคนคงจะฮะถ้าเกิดไม่ได้ดูอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเทียน่าเขาไม่ได้เปรี้ยงป้างอลังการเป็นที่นิยม popular เท่าแอเรียลมู่หลานสโนไวท์เบลอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ต้องยอมรับแหละ แต่ยุ้ยกับชอบ character แบบนี้นะเทียน่าก็เป็นผู้หญิงผิวสีที่เป็นชนชั้นธรรมดาเลยรากหญ้าแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีพลังวิเศษ มันไม่มีความเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แบบ อ๋อแต่ character แบบนี้มันดูดึงดูดนะสำหรับยุ้ยและอีกคนเลยที่ยุ้ยชอบมากเลยเป็น feel เจ้าหญิงดิสนีย์นอกกระแสก็คือ โพคาฮอนทัส นะครับผม คือคนนี้เนี่ยจะเป็นหญิงชาวป่าเนาะที่จอห์นสมิธเขาเรียกเขาเหมือนคนป่านะครับอยู่ในป่าเป็นชนพื้นเมืองในแถบอเมริกานะครับผมเป็นเหมือนอินเดียแดง และทีนี้พอเขาเป็นคนป่าเนี่ยเขามีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์มากครับผมถ้าใครที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้จะรู้ว่าโพคาฮอนทัสมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะว่าเขาก็คงทำให้เหมือนกับชนพื้นเมืองเข้าใจไหมก็จะต้องปากหนาๆหน่อย แล้วก็มีความเป็นผิวสีแทนนะคะผมยาวดำสลวยนะฮะมี costume ที่เป็น feel แบบ คนเผ่าๆอ่ะมี อะไรอย่างเงี้ยแล้วยุ้ยว่าค่อนข้างที่จะอายุเยอะกว่าเจ้าหญิงแอเรียลก็เจ้าหญิงออโรราหรือเจ้าหญิงเบลอะไรพวกนี้ยุ้ยว่าโพคาฮอนทัสเนี่ยน่าจะประมาณ20กว่าๆแล้ว ดูนางแบบมีค่อนข้างดูเป็นสาวแล้วไม่ได้เด็กๆแล้วนะฮะแล้วนางจะมีจุดอะไรบางอย่างที่รู้สึกผู้หญิงคนนี้มันดูมีเสน่ห์จังเลย ดูมีเสน่ห์มาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะหรือไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูเจ้าหญิงเจ้าหญิงขนาดนั้น แต่เขามีความกล้าแกร่งมีความขบถนิดๆคือกลิ่นอายเรื่องของเรื่องนี้มันทำให้ยุรู้สึกแบบยุชอบอะนะคะเพราะมันมีความ real อยู่ข้างในนั้น คนป่ามาเจอคนเมืองแล้วมีเกิดการแย่งชิงเหมือนกับจะหาผลประโยชน์กันอะไรเงี้ยมันมีความ real อยู่ในนั้น มันไม่ได้แบบร้องเพลงทุกอย่างสวยงามหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรื่องราวมันค่อนข้างเข้มข้นนะฮะแล้วจอห์นสมิธเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่อยู่ด้วย พออยู่ไปอยู่มาก็คือเริ่มรักอะนะฮะรักกับโพคาฮอนทัสอะไรเงี้ยเรื่องมันซับซ้อนมากแล้วก็น่าสนุกน่าติดตามมากนะครับเสน่ห์ของโพคาฮอนทัสก็คือเขาเป็นผู้หญิงที่กล้าแกร่งอะไม่อ่อนแอ เขาก็ดูไม่โง่นะเอาจริง แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่ ดูแลตัวเองได้นะไอ้เรื่องนี้ก็ค่อนข้างชอบ และยุ้ยบอกเลยว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ที่ชอบที่สุดก็คือโพคาฮอนทัสนี่แหละฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับผม อยากให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้นะครับ สนุกมากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีดราม่าแหละ แต่ไม่อยาก spoil นะคะ อยากให้ทุกคนได้ดู แต่ก็จะมาบอกไว้เลยว่าคลิปเนี้ยยุ้ยชอบเจ้าหญิงดิสนีย์คนไหนมากที่สุดคือโพคาฮอนทัสคือ number one ครับผม อ๋อ มีเมกะลาอีกคนนะครับผม ตีคู่กันมาเลยสองคนนี้ เห็นไหมยุ้ยชอบแบบเนี้ยนอกกระแสทั้งนั้นเลยเฮอร์คิวลิสก็นอกกระแสนะเมกะลานี่นอกกระแสมากเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเมกะลาคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้จบไปกับโพคาฮอนทัสก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ สนุกมากนะครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อน ไป